สวัสดีครับผมฮะวันนี้ก็อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการฮะเช่นเคยครับก็ คันนี้ครับที่จะให้ดูนะเป็น Toyota Revo ครับ ตัว 2.4e ครับปี 2018 คันนี้ จะให้ดูอะไรก็คือว่าจะให้ดูว่ารถที่ พร้อมขายนะคันนี้ขายแล้วนะครับกำลังจะเอาขึ้นสไลด์ส่งนะครับผมก็จะให้ดูว่าจะได้อะไรไปบ้างนะคันนี้ตัว 2.4e ปี 18 นะครับผมราคา 368 นะ คันนี้ พร้อมจะส่งนะอันนี้รถกำลังรอรถสไลด์มารับก็ ขอมาถ่ายคลิปไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวก็จะให้ดูว่า จะได้อะไรไปบ้างนะฮะนี้จะส่งราชบุรีนะครับ ลูกค้ารอรับอยู่ที่ราชบุรีนะก็พาดูรอบๆคันครับก็จะ ล้างทำความสะอาดไว้ให้นะครับผมก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วรถมีร่องรอยตามการใช้งานลูกค้าเห็นรถแล้วนะครับรับได้นะครับพูดคุยกัน <coughs> นะครับผม ได้ยางปี 23เนาะอันนี้ได้ยางใหม่หน่อยนะครับ ทีนี้จะให้ดูครับว่า นี่ หน้าตาที่เรา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือรถที่พร้อมจะส่งนะฮะ ตัวเบาะอะไรใส่ให้ใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ ผมไม่ได้รีวิวอะไรกันเยอะนะครับให้ดูสภาพแล้วก็นี่ครับจะแนะนำนะ นี่ ก็จะมีสัญญาซื้อขายเนาะเดี๋ยวจะต้องฝากไปนะครับแล้วก็นี่ตัว book service ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พาดูนะครับวันนี้ก็จะพาดูกันนะฮะว่าตัว book service มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ รถที่ส่งมานะก็จะมีการลงทะเบียนของลูกค้านี่นะลงทะเบียนกันไว้นะครับ แล้วก็มีรายการตรวจสอบก่อนส่งมอบนะครับนี่นะก็จะมีการเช็คให้ นะฮะว่ามีอะไรพร้อมอะไรไม่พร้อมบ้างนะก็จะเช็คแล้วก็แก้ไขให้นะครับผม นะก็รายงานกันตามตรงนะครับแล้วก็ <coughs> การรับประกันครับ นี่นะ คันนี้นะครับผมได้รับประกัน4 เดือนหรือ 4,000 โลนะครับผมนี่นะมี เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับผมเรื่องการรับประกันนะ นี่ครับก็ซื้อกัน เราก็ต้องให้ดูแบบนี้นะคันนี้ให้ดูเลขไมล์ด้วย นะอันนี้เลขไมล์ 200,000 กว่า นะครับแต่ลูกค้าโอเคทำไมถึงโอเคครับคือเลขไมล์ก็ส่วนหนึ่ง แต่เรามีการรับประกันเนี่ยตัวนี้ book service นะครับผมชัดเจนนะครับลงเป็นหลักฐานไว้นะครับแล้วก็เรื่องของ การขับขี่การใช้งานอะไรพวกนี้ ดูแลให้นะครับผมใช้งานได้ปกติเรียบร้อยดีเลยแล้วก็อันนี้เมื่อวานก็ไป เปลี่ยนของเหลวมาให้นะครับนี่นะ นี่นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนของเหลวมาเนี่ยไปเปลี่ยนมาวันที่23เนาะ เนี่ยไปเปลี่ยนของเหลวมาให้นะครับผม ดูแลให้อย่างดีเช่นเคยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอ รถสไลด์มารับนะฮะอันนี้เอาให้ดูแอบให้ดูค่างวดนิดนึงแล้วกัน นะครับผม นี่ฮะ อันนี้แอบไปดูค่างวดนะครับ ประมาณ 7,400 นะอันนี้ นี่นะครับ ตรงคันนะครับผมนะรีโวทะเบียน 6693 นะครับ3ราคา368นะนี่ระบุในสัญญา นี่ครับแล้วก็การรับประกันอะไรต่างๆนะนี่ตรวจเจอ นะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้กอไม้รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับนี่ลงใน สัญญาซื้อขายไปเลยนะครับผม ที่เราพูดกันนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นชุดที่เตรียมมาให้ลูกค้าปลายทางนะครับผม นะฮะก็ วันนี้คลิปไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับเพราะว่า พาดูเฉยๆนะฮะว่า ตัวรถที่ ขายกันนะฮะ ที่มีลูกค้าที่ติดตามช่องอยู่นะครับก็ยัง กลัวในเรื่องของ อะไรเขาเรียกว่าเผื่อเป็นมิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะมันก็น่ากลัว ก็ให้เห็นไปเลยนะครับว่าเนี่ยเรามีการซื้อขายจริงนะครับมีเอกสารมีหลักฐานในการส่งมอบนะครับผมนี่นะอันนี้เดี๋ยว น่าจะเป็นช่วงเที่ยงๆ เดี๋ยวรถสไลด์มาเดี๋ยวถ้าถ่ายทันนะเดี๋ยวผมจะ <coughs> ถ่ายให้ดูตอนขึ้นรถสไลด์นะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปส่งด้วยนะครับนะเพราะว่าลูกค้าอยู่ที่ราชบุรีพอดีมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ที่ร้านด้วยนะครับ ถ้าเคสไหนถ้าไม่ได้ติดภารกิจอะไรก็จะพยายามไปส่งให้นะครับอยากไปเจอพี่ๆทุกคนนะครับผมก็อยากจะไปเจอพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ ก็ให้ดูกันครับประมาณนี้นะฮะแล้วรถก็มีเรื่องของการตรวจอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับผมว่ารถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมไม่มีไฟไหม้อะไรพวกนี้นะสบายใจได้นะครับอันนี้ก็ ให้ดูนะฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะใครที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะ มีเอกสารชัดเจนนะครับมีตัวตนชัดเจนมีสถานที่ชัดเจน นะครับแล้วก็เรื่องของการส่งรถส่งอะไรพวกนี้ครับเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเดี๋ยวรอรถมาเดี๋ยวจะถ่ายตอนขึ้นรถแนบไว้ให้ ท้ายคลิปนะครับผมนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมใครที่กำลังมองหารีโวอยู่นะตอนนี้ผมบอกเลย ทักเข้ามาได้เลยนะฮะยินดีช่วยดูแลให้ทุกเคสอยู่แล้วนะช่วยดันให้ทุกเคสนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Revo นะฮะตอนนี้เน้นเลย Toyota Revo ครับมีเข้ามาให้เลือกพอสมควรนะครับ โอเคประมาณนี้ให้ดูรายละเอียดแล้วว่ามีเอกสารนะมี book service จริงมีสัญญาซื้อขายจริงนะครับจะได้สบายใจนะอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งฟรีนะเคสนี้ก็ส่งฟรีนะประมาณ160โล โอเคได้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมหารถอย่าลืมโทรมานะเอาไว้เจอกันสวัสดีครับ นี่ครับเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะฮะก็ตอนนี้ครับกำลังเอา คันนี้ครับ Revo 2.4 e ปี 18นะกำลัง เอาขึ้นรถสไลด์ นะครับผมเดี๋ยวจะไปส่งที่ ราชบุรีคันนี้นะปลายทางอยู่ราชบุรี นะ เรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองนะครับผม นี่ฮะ แบบนี้ครับซื้อขายกันชัดเจนครับแจ้งกันไว้ครับว่าส่งฟรีครับก็ส่งฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะฮะ ประมาณนี้ นะครับผม ซื้อขายสบายใจครับ นี่นะ ก็ ในส่วนของ ตัวรถครับก็จะมีการตรวจสอบเรียบร้อยที่เมื่อเช้าได้ตรวจสอบให้ดูไว้นะฮะแล้วก็ นี่เลย หลังจากตรวจสอบเสร็จอะไรเสร็จก็เนี่ย นัดคิวรถนะฮะรถของเราเอง เพื่อที่จะไปส่งปลายทางนะครับผมคันนี้ ปลายทางก็รอรับได้เลยนะครับคันเดียวกันกับที่ถ่ายเมื่อเช้านะอาจจะให้ดูทะเบียน นะครับผมนี่นะ นี่คันเดียวกัน นะฮะ เราจะเดินทางไปราชบุรีแล้วโอเคได้เลยว่าเดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน นะครับผม ไปราชบุรีแล้วคันนี้เราเจอกัน